สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ว่าเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับผมจัดสร้างคล้ายๆกับเหรียญ รุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่ผางนะครับแต่จริงๆแล้วเหรียญนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมออกที่วัดศรีษะเลิงนะครับผมเนื่องใน การหาทุน จัดสร้าง ฌาปนสถานนะครับผมหรือเมรุนะครับผมที่วัดศรีษะเลิงปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ อย่างที่กราบเรียนนะครับผมที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้ถอดเอารูปแบบของเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ผางมาจัดสร้างนะครับถ้าเรามอง โดย ผักๆนะครับผมแทบจะ นึกไม่ออกเลยนะครับผมว่าออกวัดไหนนะครับเพราะว่าไม่ได้ระบุ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัดที่จัดสร้างไว้เลยนะครับถอดเอารูปแบบมาแบบ เป๊ะๆเลยนะครับผม ก็คือ ตรงกลางนะครับผมก็เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ผางนะครับผม ในลักษณะนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับแต่ว่าหน้าตาของหลวงปู่นะครับผมก็พอจะแยกออกได้ว่าเป็นคนละรุ่นกันนะครับถ้าสมมติว่าใครที่ มีเหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางรุ่นแรกนะครับมอง ดูเหรียญนี้นะครับผมหน้าตาอาจจะแปลกๆไปอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญปลอมเลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเหรียญที่ สร้างทันองค์หลวงปู่นะครับผมแต่ว่าสร้างวาระหลังจากปีพศสองพันห้าร้อย สิบสองก็คือปีในการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกนะครับอันนี้มาจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อย สิบห้านะครับหน้าตาองค์ของหลวงปู่นะครับผมก็จะไม่เหมือนกับรุ่นแรกสักทีเดียวนะครับนี่ครับ องค์ บริเวณใบหน้านะครับผมจะแคบกว่ารุ่นแรกนะครับผมนี่ครับฝั่งซ้าย มือขององค์หลวงปู่หรือฝั่งขวามือเรานะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นลอยๆนะครับผมบริเวณ หน้าผากและขมับ บริเวณนี้นะครับผมอาจจะ ยกตัวขึ้นนะครับผมทำให้มีลักษณะคล้ายๆกับ ยุบตัวขึ้นไปนะครับยุบตัวเข้าไปใน วงหน้าขององค์หลวงปู่นะครับส่วนองค์ประกอบโดยรวมนะครับก็คือหลวงปู่ผางอิริยาบถนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับแล้วก็ขอบเหรียญเป็นแบบ เกลียวเชือกนะครับตัวหนังสือเขียนหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต นี่ครับวัดอุดมคงคา วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับผมก็เหมือนกับเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ แต่ว่าเห็นหน้าเพี้ยนๆจะคิดว่า เป็นของเก๊นะครับผมลองส่องแล้วก็พิจารณาดูความแตกต่างนะครับผมแล้วก็ นี่ครับ อักษร ลายธรรมขององค์หลวงปู่นะครับผมสุวิตัญจะนะครับด้านหลังนะครับผมจะสังเกตได้ว่า มีฟอนต์ อักขระที่แตกต่างกันออกไปเลยนะครับผมจะเหมือนกับเป็นเลขหนึ่งซ้อนกันสองชั้นนะครับนี่ฮะ เหมือนกับเป็นเลขหนึ่งซ้อนกันสองชั้น แล้วก็ อักษรตรงกลางนะครับผมก็เขียน ยี่สิบสาม เมษายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมตรงกับของรุ่นแรกเลยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเหรียญนี้จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผมแต่ว่าเนื่องจาก ความนิยมของเหรียญรุ่นแรกนี่มีมากนะครับหลังจากเหรียญรุ่นแรกออกไปแล้วไม่เพียงพอต่อความต้องการเรื่องราวกฤษฎาภินิหารต่างๆที่เกิดขึ้นกับเหรียญรุ่นแรกหรือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองมีมากนะครับพอ วัดอื่นๆนะครับผมมาขออนุญาตจัดสร้างก็ถอดเอารูปแบบ ไปทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อจะคนที่ได้รับเหรียญคนที่ได้รับที่ระลึกวัตถุมงคลนะครับจะเกิดพลังใจนะครับผมในแบบเดียวกันกับที่ได้รับเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับนี่เป็นกุศโลบายนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะ ทำให้สับสนนะครับแต่มาในชั้นหลังถึงปัจจุบันแล้วนี่เหรียญที่ทำในลักษณะนี้ครับมีอยู่เยอะมากนะครับทำให้แทบจะแยกแยะกันไม่ออกนะครับนี่ฮะ ด้านล่างก็พระจากพระนะครับ นี่ครับ เหรียญบางบล็อกบางพิมพ์นี่จะมีการ ยุบ ยุบตัวย่นตัวของแผ่นทองแดงในบริเวณอักขระสามตัวนี้เหมือนกับเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับผมยิ่งทำให้เกิดการสับสนนะครับผมแต่อันนี้ พิมพ์ค่อนข้างที่จะเต็มดีนะครับผม ด้านข้างนะครับ เหรียญ ด้านข้างเหรียญ ก็ เป็นรอยคมเขี้ยวตัวตัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณ ตัวหนังสือนะครับผมที่เขียนหลวงพ่อผางนะครับพลิกมาด้านข้างจะเห็นได้ว่ามีร่องลึกร่องละเอียดอยู่นะครับผม อาจจะชัดเจน ในช่วงบริเวณตัวหนังสือตัวนี้แหละครับ วัดศรีสะเลิงนะครับผมก็เป็นวัดหนึ่งนะครับที่ได้รับเมตตาจากหลวงปู่ผางนะครับเมื่อครั้งนั้นนะครับพระครูพิสารนะครับเจ้าอาวาส ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับได้ปรึกษากับอุบาสกอุบาสิกาแล้วนะครับว่าอาจจะมีการทำฌาปนกิจนะครับผมก็คือเมรุนะครับเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแบบ แข็งแรงถาวรนะครับก็ได้รับเมตตาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหลวงปู่นะครับก็ได้รับเมตตาจากหลวงปู่ผางนะครับให้จัดสร้างเป็นเหรียญที่เรียกวัตถุมงคลนะครับเป็น เหรียญ หลวงปู่ผางรุ่นวัดศรีษะเลิงเนี่ยครับจำนวน สองหมื่น เหรียญนะครับ เนื้อหาที่เป็นเนื้อหาหลักอย่างเนื้อทองคำเนื้อเงินนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันยังไม่ปรากฏปรากฏเฉพาะ ที่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำลงน้ำลมน้ำตาลเท่านั้นนะครับนี่ฮะ ต่อมาก็ หลังจากทำบุญไปแล้วนะครับผมนอกจาก การจำหน่ายเหรียญของหลวงปู่ผางจำนวน สองหมื่น เหรียญแล้วนะครับก็มีเงินบริจาคจาก ญาติธรรมต่างๆนะครับผมรวมแล้ว เป็น เงินทั้งสิ้น ห้าแสน เจ็ดหมื่น สี่ร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมจำนวนไปไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะเติมผิดพลาดไปนะครับผมก็ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมก็ได้สร้าง ฌาปนสถานหรือเมรุวัดศรีสะเลิงนะครับผมจนแล้วเสร็จด้วยเมตตา ของหลวงปู่ผางนะครับผมในการจัดสร้างที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดบางครั้งเห็นหน้าตาเป็นเพี้ยนนะครับ อย่าเพิ่งวางนะครับผมก็ ลอง ใช้มือถือ search Google ดูแล้วก็เทียบลักษณะพิมพ์นะครับผมก็ จะเห็นได้ว่ามีอีกหลายวัดเลยทีเดียวนะครับผมที่สร้างในรูปแบบเหรียญรุ่นแรกนะครับโดยถอดเอารูปแบบทั้งหมดมาเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นเหรียญที่ทานองค์หลวงปู่นะครับได้รับเมตตาที่ฐานจิตจากหลวงปู่ เป็นอย่างดีนะครับผม พุทธคุณนี้ก็ไม่ต่างจากเหรียญรุ่นแรกเลยเพียงแต่ว่า ความนิยมนะครับอาจจะหย่อนลงมานะครับ นี่ฮะ เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งของหลวงปู่นะครับที่เริ่มขยับ ความนิยมนะครับหลังจากที่คนทราบแล้วว่าบล็อกนี้เหรียญนี้มีที่มาอย่างไรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องแสดงความคิดเห็นได้นะครับ สำหรับผมโอ๋บ้านสวนนะครับผมในคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลา ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ